สวัสดีสำหรับชาวราศีกันย์แล้วก็ลัคนากัน ตอนมีนาเมษา ที่ฉันบอกว่ามันเป็นพิทุบาทใช่ไหม แล้วหลังวันที่สิบสี่เมษายนมา ไอ้ดาวความเสียหายของท่านน่ะ ตำแหน่งใหญ่มาก แต่ว่าเข้าเรือนภพที่เสีย เรือนภพที่เสียนั้นมันคือความพลาดหวังผิดหวัง มันคือการล้มละลาย มันคืออาการบาดเจ็บมันคืออาการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ว่ากายหรือใจ ดังนั้นท่านก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ประมาทยังไม่ได้สำหรับชาวราศีกันลัคนากันเพราะอะไร เพราะท่านติดพินทุบาทอยู่สองตัว คือดาวศุกร์กับดาวราหูมิหนำซ้ำ ดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน เสื่อมมาตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดเมษายน คนเกิดวันอาทิตย์เสื่อมหนักเลยการเงินการทองการทรัพย์การสิน คนเกิดวันจันทร์ เป็นไก่รองบ่อน คนเกิดวันอังคารสุขภาพ ไม่ว่ากายหรือจิตก็น่าจะมีปัญหาคนเกิดวันพุธกลางวันตัวคุณเองกับคนรอบข้างมีปัญหายุ่งยิงกันอยู่คนเกิดวันพุธ คนเกิดวันพฤหัสบดี ก็เรียกว่าชื่อเสียงบารมีผู้หลักผู้ใหญ่เหล่านี้ค่ะ ก็คงไม่ได้เอ็นดูท่านเท่าไหร่นักคนเกิดวันศุกร์ในเรื่องของบางคนก็คงจะป่วยบางคนก็เรื่องทรัพย์เรื่องสินเรื่องความมั่นคงแข็งแรง คนเกิดวันเสาร์ก็น่าจะโชคดีที่สุด มีปัญหาแต่ว่าแก้ได้คนเกิดวันพุธราหูคืองาน ดังนั้นมันยังเสื่อมอยู่นะคะ แต่การเสี่ยงหวยรวยเบอร์ในวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ มันจะมีผลอย่างไรหวยออกวันที่สอง วันที่ห้าพฤษภาคมกี่โมง สิบโมง วันที่ห้าพฤษภาคมดาวราหู ซึ่งเป็นดาวชื่อเสียงบารมีดาวต่างประเทศดาวออนไลน์ ดาว ต่างชาติ อะไรอีก ดาวแห่งความเจริญรุ่งเรืองของมนุษย์ตัวหนึ่งท่านเข้าบ้านตนเองสำหรับ ชาวราศีกันลัคนากันด้านดีอ่ะ จะช่วยท่านมาเคลียร์ปัญหา จะช่วยท่านมาเคลียร์ปัญหา แล้วคนที่โชคดี อันดับหนึ่งในการเดินทางของดาวราหูเข้าบ้านตนเองคือคนเกิดวันพุธกลางวันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาด้วยนะคะของใครของมันอีกทีนึงนะคะ อันนี้ต้องเข้าใจหมอดูที่ทำนายภาพรวมวงกว้างๆด้วย คนเกิดวันอาทิตย์ในเมื่อการเงินการทองเสียอยู่ การเสี่ยงก็งดไปซะ คนไปทำงานซะ งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุข คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์ มีเกณฑ์ถูกนะแต่ว่ามันถูกนิดๆคนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารงดได้ก็งดค่ะคนเกิดวันพุธกลางวัน คนเกิดวันพุธกลางวัน คือ ถ้าจะมีเกณฑ์ถูกอ่ะมันก็ไม่มากอ่ะเอาตรงๆไม่มากไม่มีสิทธิ์ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสำหรับคนเกิดวันพุธกลางวัน แต่บางท่านก็ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้ว รอไปเอาหลังวันที่ห้าพฤษภาคมนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าที่ฉันไม่น่ารัก คนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดี ถ้าจะเอาตัวไหนมา ซื้อควรจะเป็นเลขที่ทรัพย์สิน เลขที่ทรัพย์สินบ้านรถที่ดินอะไรก็แล้วแต่ที่คุณมี นะคะลองเอามาเสี่ยงดู คนเกิดวันศุกร์คนเกิดวันศุกร์ ดาวการเงินมันเสื่อมอะ ถ้ามันถูกมันก็ถูกนิดนึงดังนั้นถ้าจะซื้อก็ซื้อนิดนึงก็อย่าซื้อมากรอให้ดาวการเงินการทองมันเดินก่อนนะคะ แล้วที่สำคัญ ไอ้ทักษะเดิมคือดาวราหูดาวเจ้ากรรมนายเวรก็เล่นงานท่านอยู่มาปีกว่าแล้ว แล้วดาวการเงินการทองของท่านอีกตัวหนึ่งก็เดินเงื้องักอยู่ ก็เพลาได้ก็เพลา คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์ การเงินการทองยังเป็นพินทุบาทอยู่ถ้าชอบซื้อก็ซื้อไปแต่อย่าซื้อมาก คนเกิดวันพุธราหู พุธราหู ดาวประจำตัวของท่านกำลังจะเดินเข้าสู่ เรือนของด้านดีอะคำว่าบุกเบิก การสร้างอย่างเงี้ยค่ะ แล้วดาวการเงินการทองยังมีเรื่องเคลียร์อยู่ สรุปง่ายๆเอาอย่างนี้แล้วกันว่าภาพรวมสำหรับชาวราศีกันลัคนากันทุกวันเกิดน่ะไม่ค่อยจะอยู่ในที่สวยหรูในเรื่องของการเสี่ยงหวยรวยเบอร์ นะคะเสี่ยงหวยรวยเบอร์ ถ้าบอกว่ามันมีเงินนิดเดียวก็ไม่ต้องซื้อ เอาอย่างนี้นะคะ รอให้ดาวการเงินการทองการโชคมันเดินดีๆก่อนเราค่อยทุ่ม เพราะว่าซื้อหวยอ่ะ ในฐานะที่คุณเล่นบาทสองบาทคุณอย่ามาคุยกับอาจารย์ลิสา ดิฉันเป็นคนถ้าทุ่มคือทุ่ม หมดทั้งตัวและหัวใจ หมดทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ได้เล่นแบบเรื้อรังนะคะไม่ได้เล่นแบบเรื้อรังนะ ทุ่มลงไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ มันมีการพิสูจน์ ก่อนที่จะมาบอกกล่าวอย่างเงี้ยมันมีการพิสูจน์ด้วยเอาตัวเองอะเป็นหนูทดลองยามาแล้ว นะคะโอ้ย หลักร้อยนี่อย่าพูดเลยมันดู หลักพันนี้ก็อย่าพูดเลย พูดกับดิฉันหลักหมื่นหลักแสนนะเรื่องการเสี่ยงหวยรวยเบอร์เนี่ย ถ้ามันถึงถึงคราวอะ ถ้าดาวมันเข้าค่อยซื้อ เออได้ยินข่าวว่า จะเปิดหวยเกษียณ ดีนะที่ฉันถือว่าดีหวยเกษียณมันคืออะไรเราเล่นไปแล้วเงินเรายังคงอยู่แต่เรามีสิทธิ์ถูกรางวัล น่าจะทำมานานแล้วแต่ด้วยเมืองของเมืองไทยของเราอย่าลืมว่า คนที่ โลภคนที่ อยากจะกอบโกยมันเยอะมากๆ เรื่องสุราพวกแอลกอฮอล์เหมือนกันตอนสมัยที่ฉันเด็กๆโอ้โหทุกบ้านน่ะสามารถหมักดอง กินเองได้เลย ตอนเนี้ยติด ติดนู่นติดนี่ติดนั่นเพราะว่า นายทุนใหญ่ๆเขาบล็อกไว้หมดละ ไอ้หวยเกษียณเหมือนกัน คือในเมื่อมันอยากเล่นมันชอบเล่นน่ะ แพลตฟอร์มขึ้นมาก็คือสมมุติว่าใครอยากซื้อหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งของเราก็ยังเหลือค่ะ แล้วมันเป็นเงินเกษียณบั้นปลาย แต่ แต่มันจะผ่านหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งแล้วใครจะดูแลเงินที่มันเข้ามาทีละหลายร้อยล้านเป็นพันล้านแต่ละงวดอะถ้าสมมุติว่ามันเกิดขึ้นจริงอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะสนับสนุน ในเมื่อที่พวกเราก็เล่นกันอยู่ละมันเป็นเงินออมเงินเกษียณ คือเอาเงินรัฐบาลก็เอาเงินไปหมุนทำนั่นทำนี่งอกเงยขึ้นมา อะไรประมาณนี้เป็นเป็นไอเดียที่ดีมากก็สนับสนุนหวยเกษียณ นะคะ สรุป เพลาได้เพลา ในการเสี่ยงหวยเรือเบิงงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสำหรับชาวราศีกันท่านค่ะ